วันนี้มีเพื่อนๆถามมาค่ะว่าเวลานี้ยังสามารถลงทุนในตลาดหุ้นได้หรือไม่ ตอบเพื่อนๆนะคะ ก็คือว่าตลาดหุ้นน่ะขึ้นมาเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ ปีที่แล้วในช่วงโควิดนะคะ ตลาดหุ้นลงไปถึง 900 กว่าจุดค่ะ ประมาณสัก 940 ราวๆนั้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆในปีที่แล้วจนปัจจุบันนี้นะคะ ขึ้นมาที่ 1,500 กว่าจุดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ก็ตลาดหุ้นขึ้นมาที่ 1,500 กว่าๆแบบนี้จะแตะ 1,600 แล้วอะค่ะ ก็เหมือนกับตอนที่ไม่มีโควิดเลย เสมือนว่าขึ้นมาพอๆกันกับเหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนนะคะ เพื่อนๆที่ ยังไม่มีพอร์ตนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลือกซื้อเป็นรายตัวค่ะ แล้วก็จะต้องเปรียบเทียบให้ดีนะคะ อย่างเช่นถ้าอยู่ใน sector เดียวกันนะคะ เพื่อนเขาขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ จากที่มันตกลงไปนะคะ อย่างเช่นเพื่อนขึ้นไป 70% แล้ว 60% แล้ว แต่หุ้นตัวนั้นน่ะยังขึ้นน้อยอยู่ ขึ้นอยู่ที่ประมาณ 20% 30% แบบนี้ค่ะ มันก็จะมีช่องมี gap ให้เราได้เล่นอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นมาเยอะแล้วให้หลีกเลี่ยงนะคะ ถือว่าแพงไปแล้วนะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นมันขึ้นมาเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ใครที่ยังไม่มีพอร์ตนะคะ ที่ยังไม่ลงทุนก็พยายามศึกษาในช่วงนี้นะคะ มันก็ยังมีโอกาสอยู่ เพียงแต่ว่าเลือกให้ดีเท่านั้น ส่วนเพื่อนๆที่ มีหุ้นอยู่แล้วนะคะ เปิดพอร์ตแล้วมีหุ้นอยู่แล้วในเวลานี้ เมซี่เชื่อว่าทุกคนมีกำไรเยอะแล้วค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ บางท่านถือระยะสั้นก็คงจะขายไปทำกำไรไปแล้วค่ะ แต่สำหรับคนที่ถือในระยะยาวนะคะ ปันผลกำลังจะมาเร็วๆนี้แล้วค่ะ พฤษภานี้ปันผลเพียบเลยนะคะ แล้วเจอกันในตลาดหุ้นนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเมซี่ด้วยค่ะ